สวัสดีค่ะ Nana lifestyle ค่ะพี่น้อง ค่ะ มื้อนี้มาชมบรรยากาศแลงๆ ณ มุมหนึ่งของศรีราชาเด้อค่ะ พาย่างเล่นยามมื้อแลงค่ะพี่น้อง พาหมามาย่างเล่น บ่แม่นหยังหรอก มื้อแลงก็พาเด็กน้อยออกมาย่างเล่นจักหน่อยค่ะ โอ้ พี่น้องเห็นนกเขาบ่ นกเขามาหากินอยู่ เดี๋ยวลองซูมเบิ่งก่อนเด้อค่ะ นี่เห็นบ่ นะคะพี่น้อง นกเขาก็มาหากิน มาหากินยามแลงค่ะ เฮาย่างไปหามันแฮงย่างหนีค่ะพี่น้อง <laughs> ว่าอีหยังเข้าไปถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆ ว่าดิ บ้านนอกบ่เห็นเลยค่ะ นกเขามาหากินซะเนี่ย แถวหมู่บ้านบ่มีเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ ว่าอยู่ป่าพุ้นนะ อ่ะ บัดนี้หันมาเบิ่งเด็กๆ ของเฮาค่ะ <laughs> เด็กๆ ของเฮา นี่แหละค่ะ เด็กๆ ของเฮาก็ได้ มื้อแลงก็ออกมาแล่นเล่นซะนี่แหละค่ะ ถังแก๊ส ถังแก๊สน้อย น้ำจ้ม น้ำจ้มเอ้ย พี่กาหลงไปไหน หึ วันอุ้มลุมอุ้มลุมย่างอยู่นี่แหละค่ะ อยู่นำป่าหญ้านี่แหละ ลูกสาวเขาก็ได้ บ่ออกมาก็บ่ได้ค่ะ อยากออกมา น้ำจ้ำ เอ้า <laughs> ทำอะไรคะ น้ำจ้มคะ บ่ได้สนใจเฮาแต่ใด พี่น้องเอ๋ย หนังยางสำรวจ อุ๊ย อุ๊ย ไม่ได้ลูก ไม่ได้ ไม่ได้ ไป ไป อุ๊ย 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 เออ พี่มั้งนั่น ค่ะพี่น้อง มีแต่ป่าเด้อนะมื้อนี้ นะพี่น้อง เก็บดอกอัญชันได้จักหน้อยเนาะ ดอกอัญชันก็มีค่ะพี่น้อง งามๆ เก็บไปต้มเฮ็ดน้ำดอกอัญชันค่ะ เอาไปตากแห้งไว้ก่อน งามๆ เลยค่ะ ผลพลอยได้พาเด็กน้อยมาย่างเล่นค่ะ งามอยู่ค่ะ เดี๋ยวเอาไปตากแห้งไว้แล้วก็เอาไปต้มเฮ็ดน้ำดอกอัญชันค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง พอละ ได้เท่านี้ก็พอละค่ะ สีม่วงงามจังเนาะพี่น้องเนาะ ลูกๆ ไปได้เบิดแล้วเนาะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้เด้อค่ะ ขออนุญาตไปตามหาลูกก่อน ลูกสาวหายเข้าป่าไปแล้วค่ะ ย้านงูเหลือมเอาไปกิน ค่ะ คลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเฮาเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ